สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาผ่าบักมี่เนาะจ้ะเนาะ หรือขนุนเนาะจ้ะเนาะ ลูกนี้ 14 กิโลจ้า เดี๋ยวหาเบิ่งเด้อจ้ะ มาเบิ่งการผ่าบักมี่ ผ่ายากปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง ผ่าบักมี่นี่ยากคักจ้ะ เล่นยางสุดๆ ยางคักอีหลีจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งดิ ยางของเขาแหม เหนียวเหนียว เดี๋ยวไปหาทิชชู่แป๊บหนึ่งก็ได้จ้ะ เด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะ ยางเขานะจ้ะ เราก็จะเช็ดออกก่อน เช็ดออกก่อนเลย ยางเขาคักอีหลี เราก็จะผ่านะจ๊ะ เบิ่งมีดโลดพี่น้อง บางคนเขาก็บอกว่าให้เอาน้ำมันทาเลยจ้ะ แต่บ่ทา เราจะผ่าแบบไอ้นี้เลย ลูกมันใหญ่คักจ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ผ่ายากบ่จ้ะ เบิ่งเลยจ้ะ ยังบ่ถึงค่ะจ้ะพี่น้อง มันใหญ่มากเลย จ้ะพี่น้อง ยายเบิ่งเนื้อ สงสัยมันจะสุกคักพร้อมแล้วจ้ะ ลูกนี้เพิ่นสุกคาต้นแหมจ้ะพี่น้อง จ้ะ บ่รู้ช่วงกลางมันเป็นออกเละๆ มันออกเละๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่นะ มันสุกคาต้นจ้ะพี่น้อง มันสุก น่าจะสุกเยอะไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็สิมาผ่าต่อจ้ะ หลังจากผ่าเสร็จแล้ว เราก็จะแกะเอาพูมันออกมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ละจ้ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยจ้า เนี่ย เราก็ค่อยๆ กรีดลงมา แต่มันก็จะเลอะเทอะแน่จ้ะ เพราะว่าอะไรติ ยางมันติดถุงมือจ้าพี่น้อง เบิ่งโลด มันก็ดึงยากแน่ ทำขนุนกินนี่ต้องรักจริงๆ จ้ะ ต้องคนมักกินอีหลีจ้ะ นี่แหละจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ฝากติดตามช่อง Story Day ด้วยเด้อจ้า ขนุนหวานหวานหวานเจี๊ยบเลยจ้า